สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนของผมมื้อนี้อยู่ผมส่องอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาจุดนี่ครับพี่น้องบั้งไฟติดร่มครับพี่น้องครับผมบ่เป็นบั้งไฟไฮเทคเด้พี่น้องครับบั้งไฟอีสานติดร่มครับพี่น้องนี่ครับผมขนาด1นิ้วครับความยาวประมาณ22เซนครับผมนี่มาเบิ่งกันครับแล้วก็สิมีบั้งไฟน้อยครับผมตอกมือครับพี่น้องอันนี้จะเป็นสูตรของน้องแพนครับผมไล่บีเคเฮาครับผมจะเป็นสูตรหู้ตื้นพี่น้องครับผมนี่ครับ สนวนสั้นพี่น้อง จุดเฮาสิซี่อันนี้เขาเอิ้นว่าซี่ฮอดมือพี่น้องครับผมเฮาบ่ได้ซี่ว่าจังพี่ฮอดหัวเด้อพี่น้องเฮาซี่ฮอดประมาณนี้ครับฮอดลวดนี่ครับซี่ฮอดหัวครับซี่ฮอดมือคือจุดได้เลยเป็นสูตรของที่เขาเจ้าเฮ็ดขายกันพี่น้องครับผมแบบเดียวกันเลยครับผมมาเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ถ้าเทื่อมือนี่ขึ้นคลิปหน้าสิเฮ็ดมาจัก20บั้งแบบนี้พี่น้องให้เบิ่งครับว่ามันสิขึ้นสู่บั้งบ่ครับผมเป็นสูตรของทางค่ายเฮาครับผมอีสานสไตล์อินดี้บวกค่ายพนาบวกไล่บีเคบวกวิศวการบินพี่น้องนี่ครับให้ไล่มือนี่บั้งไฟติดร่มครับนี่ครับผมสวยงามเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเคยเบิ่งบ่ครับนี่ สุดยอดเลยมาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวมีหลายแนวพี่ทุ่มนึงนี่พี่น้องเทิงตะหลอกตะไลเทิงอีหยังหลายแนวโอ้ สุดยอดเลยนี่มาวางเบิ่ง นี่เบิ่งพี่น้องเอา พูดนะ จะมันหยังเนี่ยเต็มอยู่ พูดนะ เบิ่งลวดเนี่ยเอาละพี่น้องครับผมเรียบร้อยครับผมมาเบิ่งกันเดี๋ยวบังแรกที่ จุดอันใดวะที่จุดบังตะไลก่อนพี่น้องครับผมเฮาสิห้อยมือครับพี่น้องครับผมบังตะไลหน่อยก่อนเด้อบ่จุดบังตะไลใหญ่ครับผมเฮาสิห้อยมือเฮาสนวนสอดพี่น้องสิครับผมเนี่ย เฮาสิห้อยมือใส่พื้นนี่ครับห้อยใส่พื้นไปเสียวนี่ว่างเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกันไว้ไปให้เบิ่งนำกันครับพี่น้อง กวางหลายเติบ แม่นหั่นล่ะ ให้ไปเลยเฮาหลายสิว่างไป ห้อยให้มันหลายขึ้นนี่หลายขึ้นนี่แม่น นี่แหละครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน ขึ้นคือบ่ขึ้นพี่น้องครับผมอันนี้เป็นบั้งตะไลมันนี่ ตะไลแต่ปีกายพี่น้องตะไลฝาเอ็มร้อยเนี่ยขามปีพี่น้องครับผม เลี้ยงไรใส่เลย50อันพี่น้องครับผม55อันเด้อพี่น้องเด้อ หลายหลายเติบด้วยพี่น้อง55อันครับผมเนี่ย คุณนะเลี้ยบักหลายห้อยไปเรื่อยเฮาน้องสั้นนี่ เรียกหลายอยู่ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเดี๋ยวเอาให้ไหลมาก่อน
สิไปอยู่ไหนเนาะบาทนี่
เป็นมือหัวพี่น้องครับผมเป็นของบั้งไฟ2 นิ้วครับผมเนี่ยครับ แบบนี้ครับ มือหัวครับ นี่ครับหัวดำครับผมพี่น้องหัวเผา มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดครับของ2 นิ้วครับสิแห้งส่ำใดหัวเผาและหัวดำ หัวเป่าและหัวดำ เขาสิว่างหมองสุดท้ายเฮ้ยหมองพี่หมองพี่ สิจุดไรมาได้พุ่นพี่น้องครับผม นี่ <laughs> สิแลนบ่มือหัวเฮา
ครับสิเป็น บังตะไลไฟเอ็มลอยครับและกระพวงด้วยมือหัวครับ
นี่ครับ เห็นปะ เรียงลายใส่เลย แจ๋ว เงาอัดลาดสุดยอดเลยเอาพี่น้องครับผมหน้าที่ทีละทึกครับผมมาฮวนแล้วครับนี่ครับผมตะไลฝาเอ็ม155ฝาครับพี่น้อง ไปจบอยู่ที่มือหัวบังไฟ2 นิ้วพี่น้องครับผม มาเบิ่งกันเสียร่างการสีม้วนสำใดพี่น้องมาเบิ่งกันครับผมมาพร้อมเลยครับผมพร้อมแล้วเอาเลยครับ เพิ่มแกนแห้งกัน
ไปแล้วครับเอาแล้วครับ
ไปแล้วเอาแล้วพี่น้องโอ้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 
โอ้
โอ้โหมือหัว โอ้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 อยู่ไหนล่ะหัวไหนล่ะ โอ้ พี่น้องครับ เบิดไปละพี่น้อง โอ้เต็มเลย ปุ่นอ่ะ
นี่เป็นมือหัวครับ
โอ้ มือหัวพี่น้องปุ่นอ่ะเบิ้งห้อยปุ่นอ่ะ เบิ้งปุ่นอ่ะสะไอ้เบิดเลย โคตรแรงเลย
ทีนี้มีบางอันเนาะพี่น้องอะ
มีบางอันที่บ่ติด
นี่ มันติดครับ แม่นเวลาโฟงใช่ไหม
โอ้พี่น้องเบิ่งครับปุ่นนะเป็นห้อยเลย
ครับเป็นยังไงครับผม
สุดยอดพี่น้องแบบบึมบัมบึมบัมแบบเบิ่งกับบ่ทันพี่น้องสุดยอดอีหลีพี่น้อง เบิ่งปุ่นนะเป็นห้อยอัดลาดอยู่เห็นบ่พี่น้องปุ่นนะเนี่ยเบิ่งดีๆปุ่นนะถ่ายไปจังซี่พี่น้องเบิ่งเห็นเป็นทางอัดลาดเลยเป็นทางมือไปเลยปุ่นนะ โอ้ย เบิ่งอันสุดท้าย มันแล่นจากนี่พี่น้องนี่แล่นลุดๆมาหยุดอยู่เพียฟงขอบปุ่นมือหัว
นี่เป็น มือหัวครับ
อู้แห้งครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย หัวเปิดเรียบร้อยจังซี่พี่น้องถือว่าเบาดีแล้วพี่น้องครับผมเนี่ย
กันได้ด่าว่ากะสีว่า
เบาดีเบาดีนะครับผมดูดนุ่ม8บ้านเลยว่าซั่นครับอ่ะมาบัดนี้พี่น้องครับผมมาเบิ่งบั้งไฟเอาของน้องแพงก่อนเนาะ
อาจจะเป็นบัง
คันแท้เขาจะ กูหัวจะไม่เฮ็ดใหม่ๆดิเขาเจ้าว่ามุนเบิดวะ
ไฟ ของไฟของกันไลบีเคนะครับ
ได้พีเคครับผม นี่ครับ
เป็นขนาด1 นิ้วตอกมือ
เป็นขนาด ประมาณ10 เซน
10 เซน
ครับผมมาเบิ่งกัน
กินจามฟ้าครับรับรอง ได้จำดิน ไม่เอาไม่พูด
งามๆพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮา เบิ่งตะกร้าเขาเจ้า พร้อมไหมครับน้องแพงครับ
เอาละครับ
พร้อมแล้วขอทีมงานจงโชคดี
บ่เขาบ่ต้องย่านเดี๋ยวของแล่นไปบ่ไกล ลำรุนแรงครับ โอ้ไฟใจเงาเด้อเห็นปะล่ะสั้นเห็นปะ
ยอดเลย
บ่เห็นเลย
โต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 
โอ้เบาดีเบาดี เบิ่งครับเบิ่งระดับกล้องครับ เบิ่งระดับกล้องครับเบิ่งระดับกล้องครับ
เห็นป่ะเนี่ย
ยังบ่ลงครับยังบ่ลง
เห็นอยู่ เห็นอยู่มาเลยดิ โอ้พุ่นอยู่ก่อนจีฟาร์มพี่น้องครับผม
โอ้
เอาเมียบมาท่าเดียวเมียบมาท่าเดียว
เบาดีเบาดี
เอาราคาเด็กเก่าไปอยู่พี่น้องครับผม
อันนี้เมสซี่เป็นเห็นปะครับ
หมอครับ เอาเป๊ะแล้ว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 
เปไปครับผมเวลา
เป๊ะแล้วเป๊ะแล้ว
กะคือยังเห็นแล้วล่ะครับ
ครับผม ประมาณ
ถือว่าสวยงามครับผมตอกมือครับผม
สวยๆพี่น้องครับผม เดี๋ยวบัดนี้สิมาเบิง บั้งไฟติดร่มพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมหาชนวนก่อน
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่เนาะ
เขียวยังบ่ไร
แซ่บบ่เนาะ
บ่ควรลอกเลียนแบบไว้พี่น้องคันบ่จำเป็น
เอา สูตรเพิ่น
สูตรลุยดีพี่น้อง มาบัดนี้เนี่ย
ก่อนสิมันสิติดให้ไว้
มาเบิ่งกันพี่น้องครับผม เป็นบั้งไฟไฮเทคติดร่มมาเบิ่งกันครับบ่แม่นไฮเทคบั้งไฟบ้านนอกมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับห้อยสู้ครับจนทอดแตก
โอ้ยคนละซอยกันแล้วเด้อ
ครับเป็นเนี่ยหลายสู้ดิ
สู้ได้ เอา
อยู่ก็ได้
ฮะ
กลับให้มันตรงได้
ตรงไป
ไว้ต้องหนุนอีกฝั่งหนึงไอ้ของห่าง
ตรงไป เอาละตรงไม่ตรงกับตรงรถ ผมจะเลื่อนไปใส่ปะ พร้อมไหมครับผม เอาขั้นพร้อมแล้วกลับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง3
บ่ติด
เงียบครับ <laughs>
หอดไป
เป็นยังวะ
เขาบ่หอดวะ
เอาออกมานะ ออกมารถ ญาติให้ยังจะคว้าเฮ็ดเองเฮ้ยสร้างนี่ เฮ้ย มันว่าเขาวะ
บ่หอด
มันหักก่อนติ
แม่นมันหักก่อน เอาท่อนอยู่นั่นมาเฮา
มาเนาะ
บ่เข้าพี่น้อง
แก้ไขครับอาจารย์สร้าง นี่ครับผมเป็นบั้งไฟติดร่มนะครับ
แน่ส่วนนี้บ่หักไอ้
มาเอ้ยนี่ ส่วนบ่หักนี่พี่น้อง อาจจะได้อยู่ดอกเดียว เล่นจนเมีย
ความรู้สึกยังไงครับเมื่อกี้
ตื่นแล้วเล่นมาไกล เอา มานี่พี่น้อง
โอเค
เอา ขอทีมงานจงโชคดีรอบสอง 3 2 1
บ่เขา
แล่นกลับมากันได้มันไม่ยังมาเขา
บ่เขาดับแล้ว เออ <laughs> มีกระดาษบ่วะ เฮ็ดไปเฮ็ดจะนวลใส่เอาสิ
สองเรียวพี่น้องแล่นจนหอบ
บ่ไหวครับ
ให้หนุน
ตานี้บ่มีผาดพี่น้อง ตานี้เดี๋ยวติดแท้ชัวร์ 100% โอ้ยมันทันได้หอดใส่อยู่มันดับก่อนนะ ฉันว่ามันขาดตรงนั้น
เขาแท้รอบนี้
เขาแท้พี่น้อง
หวนมือไปเลย
หอดแน่นติ๊กเลย เอามาเนี่ยพี่น้อง
นะ
พร้อมแล้ว
โอ้ยมันติดก่อนนี่ เห็นแห้งเลย ญาติมันคงบ่คือของไฟอย่าควงหือ กูเลย
เขียดรถ
ไปโยไปโย กลางลงกลางลงเลยกลางมากลางมากลางกลาง
บ่กลาง จุก เดี๋ยวเข้ามาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ยังลมคือบ่กลางครับผม ทางใดครับ
บกลางล่มพี่น้องครับผมรู้เถียด ล่มกับบกลาง ผิดพลาดพี่น้อง
แก้ไขไหม
แก้ไขบ้างนาเจอกันแท้ แล่นจนเมียจนหอบพี่น้อง มาเบิ่ง อู้พี่น้องครับ เสียดายแห้ง
รู้เทียด
เบิ่งดูล่มกับกลางจังน้อย แบบอย่างว่า ห่อนๆอยู่พี่น้องครับผม บางหนามีแก่มือแท้ นี่ครับผมเจอกัน บางหนาแต่ว่าบางตะไลเหลืออยู่เพื่อบางตะไลพี่น้องครับบางหันเนี่ยแล่นอยู่ 2-3 เที่ยวพี่น้อง นี่เจอตัวนี้แล้วน้องสั้นนี่
ถ้าบ่แตกบ่ย่านแล้วไง
<laughs> เอา
ดัดมือก่อนนั่นไป
คลิปเราพอได้สู้เราก็เจิดไปไกลๆได้ก็ได้
ปุ่นเจอไปทางปุ่น
เจออะไรพูดนะ
ไม่น่ะ
แอน
อะไรบ่
วันนี้เจิดฮะ
อะไรบ่
เอาเลยเอาเลยครับเอาพร้อมแล้วเอาเลยครับ
คือดีครับคือดีโอ้เสียดายบ่มีลม
เป็นโคตรไกลเลยพุ่นน่ะ
บ่คันมีลมนี่
ใช่ป่ะ
เนี่ย
เห็นป่ะ
โอ้ไปกับลมว่า
ใช่ป่ะ
นี่อยู่นี่ กำลังลอยมานี่โผล่มาเลย
โอ้ขันมันตีโอ้ปุ่นอ่ะโอ้ปุ่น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 อ่ะโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ปุ่นอ่ะโอ้ติดลมนี่เก็บได้การเลยมาเนาะ โอ้ถือว่าผ่านครับมือตะไลเฮาโอเคครับพี่น้องก็ถือว่ามื้อนี้บ่ประสบผลสำเร็จครับบางไฟกลางลมเฮามันบ่ลมมันบ่กลางนี่ครับเนี่ย เบิ่งน้ำหนองสั้นนี่เฮาเนี่ย นี่ เขาใส่ยาฆ่าหญ้าเข้าไปเพื่อ <coughs> บ่แม่นพี่น้อง แป้ง แป้ง
บอกดีๆ เขา
แป้งพี่น้อง เขาใส่ไปให้มันกางร่มพี่น้องครับผมเนี่ย แต่ใส่แป้งไปมันจังบ่ค่อยกางอยู่ร่มเฮา ก็ถือว่าสุดยอดครับมื้อนี้เฮา เอา คลิปหน้ามาแก้มือนะครับ สำหรับบั้งไฟกางร่มเฮา ร่มบ่กางพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ ขอขอบคุณครับทุกการรับชมพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ไป ตากล้อง <laughs> แต่ละคนมึงพี่น้องครับผม